เฮาได้มื้อละโตเฮาก็เอาคือมื้อนี้ ข้อที่หนึ่งจ้ะปาณาติปาตาเวรมณี เฮาบ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแต่ว่าเฮาข้อแนวอื่นเนี่ย เฮารักษาบ่ได้เฮาก็เอาข้อนี้ กันตกมื้อใดนั่นเฮาก็เอาข้อใดรักษาข้อใดได้เฮาก็เอามื้อนั้น
ขอรับ
บ่จำเป็นที่เอาพร้อมกันถึง5ตัวศีล
ขอรับพระคุณเจ้า
หาได้มื้อละโตเฮาก็เอามื้อนี้ได้ศีลข้อที่นี่ มื้อนี้ได้ข้อที่นี่ข้อนี้รักษาบ่ได้เฮาก็รักษาข้อนี้ให้มันบริสุทธิ์ส่วนมากนี่ศีลนี่ที่บริสุทธิ์ให้บริสุทธิ์ที่ดีที่สุด ให้มันได้ข้อที่3กับข้อที่4
ขอรับ กาเมเนี่ยครับ
กาเม
โมสาเนี่ยเนาะครับ
สุมิสาจาราเวรมณีสิกขานั่นน่ะล่ะ
ครับ กับโมสาเนี่ยเนาะปู่เนาะ
มุสาวาทาน
ครับ
หนึ่งจะไปตัวสองจะไป เล่น สู้กับผัวเล่นลูกเขาเมียเขาเพราะว่ามัน ของหวงห้ามของเขาเขาจะไปเฮ็ด
ครับ ครับ
ของมื้อเนี่ย เขาก็รักษามื้อนี้รักษาตัวนี้บ่ได้ เขาก็อดสารักษาเอาตัวอื่น มันมีข้อเว้นแต่ละมื้อละเว้นเขาบ่ได้เฮ็ดหมดทุกอย่างดอกเฮ็ดผิดหมดทุกข้อดอกศีลเขาต้อง รักษาให้ได้ศีลข้อใดข้อหนึ่งแล้วก็เขาพยายามให้ทาน คือว่าการให้ทานน่ะ ตื่นขึ้นมาน่ะ เขาก็เตรียมตื่นแต่ดึกนึ่งข้าวนึ่งน้ำเตรียมกันถ้าโจกเขาใส่บาตรให้พระ
อืม
อันนี้มันเป็นการสร้างบารมี
ขอรับ
สร้างบุญญาบารมีของเขาแล้วก็บ่ได้ลงทุนหลายคือบุญอย่างอื่นหรอก
ขอรับ
บุญที่ลงทุนได้หน่อยที่สุดได้หลายที่สุดเป็นบุญญาคือบุญญาบารมีกับบุญกุศล
ขอรับ
กุศลนี่แทบที่บ่ได้ลงทุนจักบาท คือ บุญกุศลกุศลนี่ หมายถึงว่าสงบ กุศลหมายความว่าสงบ เป็นสิ่งที่สงบจิตของเขา
ขอรับ
กุศล อันนี้